น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะและที่ท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นแรงใจกันมาตลอดค่ะเช้าวันพุธนี้ก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จแต่ละอย่างก็ยากอยู่เด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะต้องใส่ความพยายามหลายอย่างหลายแนวอยู่ ด้วยกำลังใจค่ะ ในการทำงานและที่กับที่พ่อท่านในทำแล้วเดี๋ยวพี่น้องที่ก็จะทำงานไปเรื่อยๆเนาะค่ะหลังจากเปิดบ้านเปิดซองทักทายพี่น้องเป็นระยะไปสู่ไปน้ำกันเนาะค่ะบางครั้งบางเวลา ก็เลยทำงานนะคะพี่น้องไม่ได้ทำงานตอนเช้าทักทายพี่น้องค่ะ ตอนเช้าเช้าทำงานอีกคือเก่าคือเดิมสำเร็จแต่ละอย่างก็ยากอยู่เด้อพี่น้องเนาะค่ะต้องใส่ความพยายามหลายอย่างหลายแนวอยู่ ด้วยกำลังใจค่ะ ค่ะมา แต่ละมือละวันพี่น้องค่ะก็จะใส่ที่มาทำความสะอาดทุกที่ละ แต่ละเช้าค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันและกันไป ในช่วงเช้านี้ค่ะ เพื่อนว่าน่ะจ้ะกามมณีกะและชีนี้ก็เลยมาขอค่ะทักทายพี่น้องด้วยกันค่ะทักทายนะคะเพราะว่าค่ะเหมือนกับเปิดบ้านทักทายพี่น้องแล้วกับว่าสำเร็จในเช้านี้เนาะ กันไหมเนาะค่ะเช้านี้ก็เหมือนกับว่า เปิดบ้านทักทายพี่น้องตอนเช้าๆนะคะกับบ่สำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ถือว่าเขาก็ทำน้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะแล้วที่ก็ตามนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ทำงานส่งก่อน ท้อนะพี่น้องเนาะบางครั้งก็ท้อด้วยค่ะ ท้ออยู่ ทักทายพี่น้องตอนเช้าของวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นพี่น้องวันพุธค่ะ ค่ะสอบมาตื่นขึ้นมานะพี่น้องเนาะค่ะเหมือนกับว่า ทำงานตอนเช้าๆค่ะงานค่ะส่งเพิ่นเนาะค่ะในระบบการทำงานเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าทำอย่างหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่เป็นน้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะแล้วที่ทักทายพี่น้องตอนเช้าของวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นพี่น้องวันพุธค่ะ ค่ะสอบมาตื่นขึ้นมานะพี่น้องเนาะค่ะเหมือนกับว่า ทำงานตอนเช้าๆค่ะน้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะแล้วที่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะแล้วที่ ในการทำงานและชีวิตกับท่านในเลยทำแล้วเดี๋ยวพี่น้องที่ก็จะทำงานไปเรื่อยๆเนาะค่ะหลังจากเปิดบ้านเปิดซองทักทายพี่น้องเป็นระยะ ค่ะมา ถ้ามีวันพี่น้องเขาก็จะสนองค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะในที่งานค่ะส่งเพิ่นเนาะค่ะในระบบการทำงานเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าทำอย่างหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่เป็นดีที่มีค่านะคะ ในหลักการทำงานเนาะค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า ในการทำงานและชีวิตกับท่านในเลยทำแล้วเดี๋ยวพี่น้องที่ก็จะทำงานไปเรื่อยๆเนาะค่ะหลังจากเปิดบ้านเปิดซองทักทายพี่น้องเป็นระยะก็ตามนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ทำงานส่งก่อน ท้อนะพี่น้องเนาะบางครั้งก็ท้อด้วยค่ะ ท้ออยู่ ชั่วโมงค่ะเนาะค่ะก็แต่ว่าก็บ่สำเร็จว่าว่าล่ะค่ะตื่นมาแต่เช้าค่ะ ก็บ่เป็นอย่างหรอกพี่น้องค่ะทำหน้าที่ของเขาไป ในเมื่อเราไม่ถูกท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นแรงใจกันมาตลอดค่ะเช้าวันพุธนี้ก็ขอให้มีแต่ความ ช่วงเช้านี้แล้วทีนี้ก็เปิดบ้านไล่ ไล่แต่บ่สำเร็จค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องได้ทำหน้าที่ใหม่อีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะค่ะแต่บ่เป็นอย่างค่ะก็ช่วงสายก็ค่อยพอค่ะบ่ถือกฎถือเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะก็บ่เป็นอย่างดอกก็มื้อนี้ตื่นสายมาแล้วทีก็เลยก็ต้องขอทักทายพี่น้องคือเก่าจ้ะ ส่งงานก่อนคือเก่าพี่น้องค่ะส่งงานค่ะส่งเพิ่นเนาะค่ะในระบบการทำงานเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าทำอย่างหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่เป็น ค่ะมา ถ้ามีวันพี่น้องเขาก็จะสะบึนวาน่ะจ้ะค่ะมื่อนี้กะและทีนี้ก็เลยมาขอค่ะทักทายพี่น้องด้วยกันค่ะทักทายนะคะเพราะว่าค่ะเหมือนกับเปิดบ้านทักทายพี่น้องแล้วกับว่าสำเร็จในเช้านี้เนาะสุขค่ะความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินด้วยค่ะพี่น้องค่ะและที่นี้กสิพาชมบรรยากาศ ในที่ทำงานนะคะ ทักทายพี่น้องตอนเช้าของวันอาทิตย์วันอาทิตย์ส่วนพี่น้องวันพุธค่ะ ค่ะสอบมาตื่นขึ้นมานะพี่น้องเนาะค่ะเหมือนกับว่า ทำงานตอนเช้าๆค่ะ ค่ะมา ถ้ามีวันพี่น้องเขาก็จะสุกก็ตามนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ทำงานส่งก่อน ท้อนะพี่น้องเนาะบางครั้งก็ท้อด้วยค่ะ ท้ออยู่ ในการทำงานและชีวิตกับท่านในเลยทำแล้วเดี๋ยวพี่น้องที่ก็จะทำงานไปเรื่อยๆเนาะค่ะหลังจากเปิดบ้านเปิดซองทักทายพี่น้องเป็นระยะก็ตามนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ทำงานส่งก่อน ท้อนะพี่น้องเนาะบางครั้งก็ท้อด้วยค่ะ ท้ออยู่ ท่านด้วยค่ะพี่น้องด้วยค่ะที่เป็นแรงใจกันมาตลอดค่ะเช้าวันพุธนี้ก็ขอให้มีแต่ความสมัยเนาะค่ะเช้านี้ก็เหมือนกับว่า อ่าเปิดบ้านทักทายพี่น้องตอนเช้าๆนะคะก็บ่สำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ถือว่าเขาก็ทำเพื่อนว่าน่ะจ้ะค่ะมื้อนี้ก็ราชินีก็เลยมาขอค่ะทักทายพี่น้องด้วยกันค่ะทักทายนะคะเพราะว่าค่ะเหมือนกับเปิดบ้านทักทายพี่น้องแล้วก็บ่สำเร็จในเช้านี้เนาะ สำเร็จแต่ละอย่างก็ยากอยู่เด้อพี่น้องเนาะค่ะต้องใส่ความพยายามหลายอย่างหลายแนวอยู่ ได้กำลังใจค่ะ ทักทายพี่น้องตอนเช้าของวันอาทิตย์วันอาทิตย์เป็นพี่น้องวันพุธค่ะ ค่ะสอบมาตื่นขึ้นมานะพี่น้องเนาะค่ะเหมือนกับว่า ทำงานตอนเช้าๆค่ะชั่วโมงค่ะเนาะค่ะก็แต่ว่าก็บ่สำเร็จว่าว่าน่ะค่ะตื่นมาแต่เช้าค่ะ ก็บ่เป็นอย่างหรอกพี่น้องค่ะทำหน้าที่ของเราไป ในเมื่อเราไม่ถูกน้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะแล้วทีนี้ก็จะมาทำความสะอาดที่ละ แต่ละเช้าค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันและกันไป ในช่วงเช้านี้ค่ะก็จะมาทำความสะอาดที่ละ แต่ละเช้าค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันและกันไป ในช่วงเช้านี้ค่ะ ท่านด้วยค่ะพี่น้องด้วยค่ะที่เป็นแรงใจกันมาตลอดค่ะเช้าวันพุธนี้ก็ขอให้มีแต่ความดีที่มีค่านะคะ ในหลักการทำงานเนาะค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า สุขค่ะความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินด้วยค่ะพี่น้องค่ะและที่กสิพาชมบรรยากาศ ในที่ทำงานนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะและที่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป นี่ก็จะพาทำความสะอาดก่อนพี่น้องหลังจาก ทักทายพี่น้องแล้วเนาะค่ะและที่ค่ะบ่ถือกฎถือเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังดอกกะมื้อนี้ตื่นสายมาแล้วที่ก็เลยก็ต้องขอทักทายพี่น้องคือเก่าจ้ะ ส่งงานก่อนคือเก่าพี่น้องค่ะส่งงานสำเร็จแต่ละอย่างก็ยากอยู่เด้อพี่น้องเนาะค่ะต้องใส่ความพยายามหลายอย่างหลายแนวอยู่ ได้กำลังใจค่ะ ค่ะเพราะว่าพยายามแล้วเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าก็คือเก่าละค่ะ ได้กำลังใจพี่น้องงานค่ะส่งเพิ่นเนาะค่ะในระบบการทำงานเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าทำอย่างหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่เป็นงานค่ะส่งเพิ่นเนาะค่ะในระบบการทำงานเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าทำอย่างหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่เป็นดีที่มีค่านะคะ ในหลักการทำงานเนาะค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า แรงใจให้กันและกันนะคะสำหรับเช้านี้ค่ะ ค่ะขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีมีชัยนะคะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จค่ะเฮงๆปังๆทุกกันไหมเนาะค่ะเช้านี้ก็เหมือนกับว่า อ่าเปิดบ้านทักทายพี่น้องตอนเช้าๆนะคะกะบ่สำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะกะถือว่าเฮากะทำค่ะบ่ถือกฎถือเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังดอกกะมื้อนี้ตื่นสายมาแล้วก็เลยก็ต้องขอทักทายพี่น้องคือเก่าจ้ะ ส่งงานก่อนคือเก่าพี่น้องค่ะส่งงาน งานค่ะส่งเพิ่นเนาะค่ะในระบบการทำงานเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าทำอย่างหนึ่งไม่สำเร็จก็ต้องทำเพิ่มอีกอย่างหนึ่งค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านค่ะที่เป็นสู่ไปน้ำกันเนาะค่ะบางครั้งบางเวลา ก็เลยทำงานนะคะพี่น้องไม่ได้ทำงานตอนเช้าทักทายพี่น้องค่ะ ตอนเช้าเช้าทำงานอีกคือเก่าคือเดิมค่ะบ่ถือกฎถือเกณฑ์เพิ่นเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังดอกกะมื้อนี้ตื่นสายมาแล้วก็เลยก็ต้องขอทักทายพี่น้องคือเก่าจ้ะ ส่งงานก่อนคือเก่าพี่น้องค่ะส่งงานน้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันไป